ในหัวข้อธรรมที่จะกล่าวของวันนี้นะก็คือพูดถึงอินทรีย์ห้านะ อินทรีย์ห้านั้น จัดอยู่ในธรรมะที่เป็นไปเพื่อความวิเศษในหน้า16นะข้อ416นะพูดถึงอินทรีย์ห้า อินทรีย์ห้าก็ประกอบไปด้วย สัทธินทรีย์อินทรีย์คือศรัทธา วิริยินทรีย์อินทรีย์คือวิริยะ สตินทรีย์อินทรีย์คือสติ สมาธินทรีย์อินทรีย์คือสมาธิแล้วก็ปัญญินทรีย์อินทรีย์คือปัญญา แต่คำว่าอินทรีย์นี้อัฏฐะอีกในหนึ่งว่าอธิบดีคือหมายถึงว่าเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นธุระ คือเขาเป็นใหญ่ในธรรมะทั้งหลาย อินทรีย์นี้สามารถมีพร้อมกันได้หลายอย่างแต่อธิบดีนี้มีได้ทีละอย่างแต่ก็อธิบดีนี้เขาจะใหญ่หมดเลยแต่ถ้าอินทรีย์เนี่ยนะเขาก็จะใหญ่เป็นแผนก ถ้าเป็นลักษณะอธิบดีก็เหมือนกับว่าอธิบดีของกรมนั้นๆจะมีได้คนเดียว แต่ถ้าเป็นอินทรีย์ก็คือหัวหน้าแผนกหัวหน้าแผนกหัวหน้าแผนกเขาใหญ่ในเรื่องนี้คนนี้ใหญ่ในเรื่องนั้นคนนั้นใหญ่ในเรื่องนี้อันอินทรีย์เขาจะลักษณะนั้น ถ้าสัตทินทรีย์เขาก็เป็นใหญ่ในทางน้อมใจเชื่อ วิริยินทรีย์เขาก็เป็นใหญ่ในการเพียรปัคหะก็คือความเพียร ส่วนสตินทรีย์เนี่ยเป็นใหญ่ในการตั้งมั่นสมาธินทรีย์นี้เป็นใหญ่ในความไม่ฟุ้งซ่านปัญญินทรีย์นี้เป็นใหญ่ในความ เห็นหรือเห็นเนี่ยนะทัศนะเนี่ยเป็นใหญ่ในการเห็น สัทธินทรีย์นี้เขาเป็นใหญ่สามารถจะครอบงำความไม่มีศรัทธาได้เขาใหญ่ถึงกับครอบงำไอ้สิ่งที่ตัวไม่มีศรัทธาได้อาสัตถิเยเนี่ยนะ ถ้าวิริยินทรีย์นี้เขาเป็นใหญ่ครอบงำความเกียจคร้านได้ ถ้าสตินทรีย์นี้ก็เป็นใหญ่ครอบงำความประมาทได้ สมาธินทรีย์นั้นก็เป็นใหญ่ครอบงำความฟุ้งซ่านได้อวิเคปะ ความฟุ้งซ่านวิเคปะเนี่ยครอบงำความไม่ฟุ้งซ่านได้ ส่วนปัญญินทรีย์นี้ครอบงำอวิชชาได้อันนี้คืออนุภาพของความเป็นใหญ่ อินทรีย์ทั้ง5ประการนั้น แต่ละอย่างนี้เป็นเหตุให้ถึงความเจริญงอกงามและก็ถึงความ พิเศษ ตอนนี้ก็ทำให้นึกถึงข้อความในอังคุตรนิกาย ติกะนิบาต ชื่อสูตรว่าฐานะสูตรฐานะที่เช่นคนมีฐานะนะฐานะศัพท์เดียวกันแต่ฐานะนี้โดยศัพท์นี้แปลว่าเหตุนะ ฐานะนี้แปลว่าเหตุหรือแปลว่าปัจจัยฐานะอย่างคนมีฐานะก็คือคนมีเหตุเหมือนกันเถอะถ้าแปลตามศัพท์นะหรือคนมีปัจจัยเหมือนกัน แต่ไม่ทราบว่าทุกวันก็แปลแบบนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่าโดยศัพท์นี้ฐานะแปลว่าเหตุ อ้าวอย่างสมมติคุณชอุ่มมีฐานะเนี่ยนะฐานะเขาบอกแปลว่าคนมีปัจจัยว่างั้นเถอะ ปัจจัยไหนก็ว่าไปอีกก็ว่าเป็นเรื่องๆไป ในฐานสูตรอังคุตรนิกายติกานิบาตข้อ481พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาเลื่อมใสเนี่ยพึงรู้ได้ด้วยสถานสาม อันนี้เป็นเครื่องมือวัดว่าผู้มีศรัทธานี้เขาเป็นยังไงนะเอาไว้ตรวจสอบคือหนึ่ง เป็นผู้ใคร่ในการเห็นผู้มีศีลทั้งหลายปรารถนาจะเห็นผู้มีศีลนะนี่เป็นข้อแรกของคำว่าผู้มีศรัทธา ข้อที่สองเป็นผู้ใคร่เพื่อจะฟังธรรมปรารถนาจะฟังธรรม ข้อสามมีใจปราศจากมลทินคือความตนีอยู่ครองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยแล้วมีมืออันล้างไว้คอยจะหยิบของให้ทานเนี่ยนะยินดีในการเสียสละควรแก่การขอพอใจในการให้และการแบ่งปัน ผู้มีศรัทธาเลื่อมใสจะพึงรู้ได้ด้วยสถานสามนี้ ก็ข้อหนึ่งก็คือปรารถนาจะเห็นผู้มีศีลข้อสองปรารถนาจะฟังธรรมข้อสาม ยินดีในการบริจาคทาน พระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่าผู้ใดใคร่ในการเห็นผู้มีศีลปรารถนาจะฟังพระสัทธรรม กำจัดมลทินคือความตนีเสียได้ผู้นั้นชื่อว่าผู้มีศรัทธา ซึ่งในอรรถกถาท่านก็ยกตัวอย่างถึง ผู้มีศรัทธาแบบสมัยโบราณเนี่ยนะมาให้ดูว่า คำว่าทัศนกาโมศีลวตัง คือปรารถนาจะเห็นผู้มีศีลเนี่ยนะมีความประสงค์จะพบท่านผู้ทรงศีล10 โยชน์ก็ไป10 โยชน์ก็เท่าไหร่ ก็ประมาณสัก160 กิโลเมตรก็ไป หรือ30 โยชน์ก็ไป100 โยชน์ก็ไปดุจปาตลีปุตตกะพราหมณ์ และพระเจ้าสัทธาติสสะมหาราชอันนี้พูดยกตัวอย่างโบราณนะถ้าเป็นของเราก็ ปรารถนาจะไปไหว้พระเจดีย์ที่พุทธคยาหลายร้อยกิโลก็ไปเหมือนกันเถอะ ไกลก็ยังไปเลยนะก็ประกาศถึงความเป็นผู้มีศรัทธาเป็นต้นนะ นี้เอาตัวอย่างปาตลีปุตตกะพราหมณ์ก่อนเล่ามาว่าใกล้ประตูพระนครปาตลีบุตร ก็มีพราหมณ์สองคนก็ทราบเกียรติคุณของพระมหานาคเถระผู้อยู่ในกาละวลิมณฑปเนี่ยนะ คิดกันว่าเราทั้งสองคนเนี่ยควรจะไปหาภิกษุนั้นดังนี้ทั้งสองคนก็เลยออกจากพระนคร คนหนึ่งก็ถึงแก่กรรมในระหว่างทาง คนหนึ่งก็ไปถึงฝั่งทะเลลงเรือที่ท่ามหาดิษ มายังอนุราธบุรี คือคนอินเดียว่างั้นเถอะมีศรัทธาพระที่ศรีลังกาว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นถึงจะอยู่ไกลก็ปรารถนาจะไปก็เดินทางชวนเพื่อนกันไปคนหนึ่งตายระหว่างทางไอ้คนหนึ่งก็ไม่เลิกนะก็ไปจนถึงไปถึงท่าน้ำแล้วก็ลงข้ามทะเลไป ข้ามไปที่ประเทศศรีลังกานะพอข้ามไปถึงก็ ไปสอบถามดูว่าวัดกาละวลิมณฑปเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้รับคำตอบว่าอยู่ที่โรหณชนบทก็ได้รับคำตอบว่าพระเถระอยู่ที่โรหณชนบทก็ไปถึงที่อยู่ของพระเถระตามลำดับ ก็ยึดเอาที่พักในเรือนประกอบธุรกิจใกล้ จุลนครคาม ได้ปรุงอาหารถวายพระเถระถามถึงที่อยู่ของพระเถระ เพื่อจะเข้าไปหาแต่เช้าๆแล้วก็ไปยืนอยู่ท้ายประชาชน นะแสดงว่าพระเถระรูปนี้มีชื่อเสียงมากคนขึ้นเยอะเห็นพระเถระเดินมาแต่ไกลทีเดียวก็ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ครู่หนึ่ง ไหว้แล้วก็เข้าไปหาอีกจับข้อเท้าของพระเถระไว้แน่น แล้วก็เรียนว่าพระคุณเจ้าสูงมากครับว่างั้นนะ ก็พระเถระจริงๆแล้วร่างกายท่านก็ไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปก็พอขนาดพอดีนั่นแหละทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ด้วยเหตุนั้นเขาจึงเรียนใหม่อีกว่า พระคุณเจ้าไม่ได้สูงเกินหรอกแต่คุณความดีของพระคุณเจ้าเนี่ยแผ่ไปตามน้ำทะเลสีคราม ท่วมท้นถึงพื้นชมพูทวีปทั้งหมดชื่อดังไปถึงอินเดียหมดเลยอินเดียนี้ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อท่านเหมือนกันเถอะ แม้ผมนั่งอยู่ใกล้ประตูพระนครปาตลีบุตรก็ได้ยินเกียรติคุณของพระคุณเจ้าเขาก็ได้ถวายภิกษาหารแด่พระเถระมอบไตรจีวรของตนแล้วก็บวชในสำนักของพระเถระดำรงอยู่ในโอวาทของท่านแล้วได้บรรลุเป็นพระอรหันต์โดย 2-3 วันเท่านั้น คือบอกถึงผู้มีศรัทธามากๆนะไปจากเมืองปาตลีบุตรไปบวชศรีลังกาบวช 2-3 วันบรรลุเลย ก็โอ้มีศรัทธามากๆเลยนะถ้าไม่ศรัทธาขนาดนี้ไม่ได้บรรลุหรอก